คุณขายบริการทางด้านการประกันชีวิต แล้วคุณจะขายไงขายให้มันขายให้ดีอ่ะ คุณก็ต้องสร้างคุณค่า คุณก็ต้องสร้างคุณค่าให้เกิด แล้วทำยังไงจะสร้างคุณค่าให้เกิดได้ คนก็ต้องรู้ก่อนว่าสินค้าและบริการของคุณนะมันเป็นอย่างไร มันดียังไง มันช่วยเขาได้ไหม มันก็เป็นที่มาของการขายการตลาด เออ มันก็เป็นที่มาของการขายการตลาดมันคนละคำกันนะ ขายกับการตลาดบางคนบอกแล้วมันต่างกันไงครับพี่เจฟ การขายการตลาดอ้าวงั้นให้ดูภาพนี้ก็แล้วกัน อ่ะพี่น้องเข้าใจคำนี้ก่อนเลยนะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจคำนี้คุณคุณก็วนเวียนชีวิตนักขายอ่ะคุณก็วนเวียนอ่ะคุณก็ไม่โตทีอ่ะแล้วคุณก็มานั่งสงสัยทำไมกูไม่รวยทำไมกูไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณยังไม่เข้าใจ เพราะคุณยังไม่เข้าใจ โอเค Sales กับ Marketing นะ คุณเห็นภาพผู้ชายคนนี้ไหมเดี๋ยวผมแปลให้ฟังก่อนนะ เขาฝรั่งเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมอะไรการโบกรถเห็นป่ะนี่เขายืนอยู่ถนนเขากำลังโบกรถก็ต้องทำสัญลักษณ์นี้ใช่ไหม Sales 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 อันนี้เขาบอกว่า to Jacksonville อ่ะเหมือนนึกถึงตัวเราเป็นแปลเป็นไทยก็ได้อ่ะสมมุติว่าคุณจะโบกรถไปอะไรดีอะ ตอนนี้คุณอยู่ตรงทางเลี้ยวนะฮะไปธนบุรีปากท่อ สมมุติว่าอีกทางหนึ่งไปเพชรบุรีทางหนึ่งไปราชบุรี คุณอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้หัวเลี้ยวนั้นอ่ะผมเคยเห็นฝรั่งผมผมผมขับรถไปหัวหินเนี่ยผมเห็นฝรั่งแล้วมากันเป็นแก๊งเลยนะ เออเขาเขาไม่ขึ้นรถนะพี่น้องเขาไม่ขึ้นรถนะเขาเขาก็แบบว่าเขาเขียนป้าย ว่าจะไปหัวหินก็คือชูป้ายขึ้นมาแล้วบอกคือถ้าเกิดว่าใครมีรถที่มีพื้นที่เหลือเขาคิดแบบเมืองนอกไงก็ไปหัวหิน ทีนี้ ตรงคำว่าเซลล์อ่ะเขาเขียนคำว่า to Jacksonville หมายว่าอ้าวใครจะไปแจ็คสันวิลความหมายถ้ารถขับไปขับมาก็เป็นการบอกให้รู้ว่าฉันเนี่ยไปแจ็คสันวิลช่วยจอดใช่ปะ อันเนี้ยเซลล์ขาย แต่ดูอีกอันนึง marketing เป็นยังไงฮะ ไปหาแม่เพื่อฉลองคริสต์มาสด้วยกันเป็นไงฮะ อันนี้ marketing บางคน มันต่างกันไง มันเป็นการเล่นกับอารมณ์พี่น้อง marketing นี่คือ marketing get พิมพ์ get ไม่ get พิมพ์ไม่ get ผมจะอธิบายเพิ่ม เห็นไหมป้ายแรกไปแจ็คสันวิลจ้าหรือว่าไปหัวหินจ้านะ ไปหัวหินจ้า แต่อีกอันหนึ่งบอกว่าเนี่ย ไปหาแม่ซึ่งไม่ได้เจอมานานแล้วสามปีอยากเห็นหน้าแม่ที่สุด สมมุตินะฮะมีคนเขียนป้ายเนี้ย ไปหัวหินเพื่อไปดูหน้าแม่ที่ไม่ได้เจอกันมาสามปี ผมคิดถึงแม่สุดหัวใจ สมมุติชูป้ายเนี้ยคุณอยากจะจอดให้ใครมากกว่ากันนะเอาถามคุณดูอะ ไปหัวหินแม่ป้ายไปหัวหินกับบอกว่าไม่ได้เจอแม่มาสามปีแล้ว อยากเห็นหน้าแม่เป็นที่สุด คือเอาง่ายว่าการตลาดมันเป็นเรื่องของการอารมณ์อะอ่ะถ้าเปรียบเทียบประกันชีวิตคืออะไร เห็นพี่น้องหลายคนเนี่ยนะครับก็ทำการตลาดผ่านออนไลน์เหมือนกันนะคุณสังเกตไหมบางคนเอาแต่ขาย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 เซลล์ไง ขายไง <laughs> ขายคืออะไรฮะเอาแบบมาเลยเนี่ยแบบนี้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าผิด ไม่ได้หมายความว่าผิดคุณขายได้ แต่ในคอนเทนต์ของคุณเนี่ยถ้าเทียบถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะก็แปดสิบ สิบห้า ห้าไงจำได้ไหมแปดสิบ สิบห้า ห้า แปดสิบเป็นคอนเทนต์ที่ ให้ความรู้ให้ประโยชน์กับผู้คน เช่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องของ testimonial อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการขาย เขาให้ขายแค่ ห้า เอง อีก สิบห้า testimonial หมายถึงว่าผลลัพธ์จากสินค้าที่เขาได้รับ อย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ย อย่างเงี้ยคือเป็นการตลาด คือก็ต้องมีให้มันกลมกล่อม แต่ถ้าเกิดคุณเอาแต่ขาย ขาย ขาย ขายมาอย่างเดียว โอ้ยนี่บริษัทออก product ใหม่มานะ ตัวนี้ดีมากเลย อะไรเงี้ย อันนั้นมันขาย คนก็เลื่อนฟีดคุณทิ้งอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา แต่ถ้าเกิดเลื่อนมา แล้วเจอ ฟีดของใครคนหนึ่งเนี่ย ฟีดของใครคนหนึ่งในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ ซึ่งมันกำลังตรงกับปัญหาเขา มันกำลังตรงกับปัญหาเขา ใช่ไหม เช่น มีปัญหาเรื่องของการเก็บเงินอะไรเงี้ย เก็บเงินไม่อยู่สักทีนึง หรืออะไรเงี้ย แล้วคุณพูดบางอย่าง ซึ่งทำให้เขาตระหนักถึงปัญหา อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ marketing นะ อ่า เห็นไหม เพื่อนบอกแล้ว คุณจิ๊กกุงนะ กูบอกว่าจอดรับคนถือป้ายไปหาแม่ นะ จอดรับคนถือป้ายไปหาแม่ คุณจำคำนี้ไว้เลยนะพี่น้องนะ change your word change your world คำนี้เลย change your word change your world change your word หมายความว่าเปลี่ยนคำพูดของคุณนะ คุณก็จะเปลี่ยนโลกของคุณ คุณเปลี่ยนคำพูดของคุณ คุณเปลี่ยนโลกของคุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญอะเราขายสินค้าที่เป็นในรูปของบริการ เราไม่มีสินค้าจับต้องได้ ดังนั้นคำพูดคุณแม่งสำคัญมาก ถ้าใครยังขายไม่สำเร็จ คุณต้องวิเคราะห์แล้วว่า word ของคุณอะ word อะ word ก็คือคำพูดให้มันมันโดนคนป่ะ มัน touching หรือเปล่า มันเล่นกับอารมณ์คนไหม หรือว่าขายเอาดื้อๆนะ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนคำพูดสำเร็จ คุณไม่ได้เปลี่ยนโลกของคุณเท่านั้น คุณเปลี่ยนโลกของลูกค้าด้วยนะ ให้นึกถึงตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งเพื่อจะให้ชัดเจนเกี่ยวกับการขายกับการตลาด พี่น้องเคยดูคลิปนี้ไหม ที่แบบว่ามีคนตาบอด เขาขอทานนะ เป็น เป็นเรื่องราวฝรั่ง คนตาบอดขอทาน เสร็จแล้วคนตาบอดก็มีป้าย ป้ายแรกบอกว่ารู้ไหม นี่ป้ายแรกบอกว่า ผมตาบอด อ่า ป้ายแรกนะ บอกว่าผมตาบอด กรุณาช่วยผมด้วย ผมตาบอด อ่า ช่วยผมด้วย ผมตาบอด ช่วยผมด้วย <laughs> คนผ่านไปผ่านมาก็มีหยอดเหรียญหยอดอะไรบ้างนะ ต่อมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินผ่านขอทานตาบอดคนนี้ เสร็จแล้วเธอก็เอาป้ายของคนตาบอดเนี่ยพลิกด้าน เอาด้านที่ไม่มีอะไรเขียนแล้วก็เขียนข้อความลงไปใหม่ ปรากฏว่าพอเขียนข้อความลงไปใหม่ คนตาบอดรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมีคนมาโยนเศษเหรียญเศษแบงค์ คือมีคนบริจาคเยอะไปหมดเลยนะครับ พอตอนเย็นเนี่ย ผู้หญิงคนนี้จำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ตอนมานั่นน่ะจำกลิ่นจำรองเท้าได้ก็ถามว่าคุณคุณเขียนอะไรลงไปในกระดาษของผมเหรอครับ ก็ว่าแบบนั้นก็บอกว่าอ๋อก็ใจความเดิมนั่นแหละค่ะ ความหมายเหมือนเดิมเพียงแต่เปลี่ยนคำพูดเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรฮะเขาเขียนคำนี้ลงไปครับเขาบอกว่า it's a beautiful day and I can't see it ก็คือเขาเขียนว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม วันนี้เป็นวันที่สวยงาม ใช่ไหม และผมไม่สามารถมองเห็นได้ โอ้โห เป็นไงฮะ ทัชชิ่งไหม และผมไม่สามารถมองเห็นมันได้ ทัชชิ่งไหม นี่ไง การตลาด เล่นกับอารมณ์และความรู้สึก มันก็เหมือนกับป้ายเมื่อกี้ ไปแจ็คสันวิลกับบอกว่าไปเยี่ยมแม่เพื่อฉลองคริสต์มาสกับแม่ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทย ไปหาแม่ อยากจะไปกราบตักแม่ อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณพอเข้าใจความหมายไหม แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าคนนั้นหรือคนคนนั้นเป็นคนที่รักแม่ด้วย อินมากกับแม่ เออ เห็นไหม change your world change your world เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนโลกของคุณนะ นั่นก็คือโลกแห่งการขายแล้วก็การตลาด พอเราเข้าใจคำนี้ปั๊บเนี่ย เราจะประยุกต์ใช้ได้กับทุกขั้นตอน เข้าใจความหมายไหม?